สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนลงซองจินอูนะครับทุกคนตัวละครก็ตามนี้นะครับ มีนารูโตะซาสึเกะแล้วก็ตัวแช่แข็งตัวอะไรก็ได้ครับหนึ่งตัวตามนี้นะครับ แล้วพอเข้า map มาแล้วนะครับ ก็วางตัวละครตามผมได้เลยนะครับ นารูโตะก็จะวางฝั่งซ้ายมือสองตัวครับ กับฝั่งขวามืออีกสองตัวนะครับ แล้วก็วางซาสึเกะให้มันมารวมร่างกันครับทำตามคลิปได้เลยนะครับ ผมลืมบอกนะครับ ให้เรากด auto skip wave ได้เลยนะครับ มันค่อยได้ตังค์ครับ wave สองแบบไวๆ แล้วหลังจากได้ตังค์นะครับ ให้เราวางตัวแช่แข็งไว้เลยนะครับ ตัวหนึ่งให้มันมาแช่แข็งซองจินอูนะครับ แค่นี้ครับ จบแล้วครับ ง่ายๆครับ ลงดันซองจินอูนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ